ฮอนฮอนฮอนนอนบ่หลับนอนบ่หลับอีหยังกัน
อ่ะสามสี่แล้วได้เนี่ย
อ่ะ ครับ
ครับอะไร
ต้องถาม
วันนี้ จะคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ก็จะเป็น อี พี สองไม่ถูกหวยแล้วทำยังไง
เออจะทำยังไงต่อครับไปถูกหวยแล้ว
ก็คงยังต้องทำงานเหมือนเดิม
เนี่ยมันต้องใกล้
ครับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก่อนซื้อก็เป็นแค่ความฝัน
ๆอืม
พอไม่ถูกแล้วก็ ในสิ่งที่เราทำ
แล้วดูมือด้วยดูว่า
ในสิ่งที่เราทำมันก็เป็นความฝัน ที่เราจะทำอยู่แล้ว เราก็มีความสุขกับมัน
อุ้ย
แต่ถามว่าจะซื้ออีกไหม ก็ซื้อนะ อืม
งวดงวดที่แล้วหมดไปเท่าไหร่ครับ
ประมาณ เท่าไหร่วะ นับเยอะทำไมหมด หกร้อยเอง
อีของเราเอง
อ่า หมดแค่หกร้อย
ครับผม
ก็ สร้างความหวังให้ตัวเองแค่หกร้อย อืม ก็ไม่เป็นไร ก็สู้ต่อไป
สามสี่
ครับ พอมาถึงตอนนี้แล้วก็
หมดอ่ะ
ต้องขอบคุณ
มีไม้มีมือ
อ่า พี่อ้น ทีไอ ของเรานะครับ ที่ อยู่ดีๆก็ยัดเยียดสร้างช่อง YouTube
ยัดเยียดเฮีย
อะไรให้ผม เพราะว่า ผมแค่ไปปอกทุเรียนให้ครั้งเดียว
เออ เออ
เอาคลิปผมไปแล้วก็มาสร้างช่องยูทูบเบอร์ของผมได้ไงไม่รู้
ชื่อช่องอะไรครับ
อ่า ลุงโจอี้ครับผม
<laughs> ลุงโจอี้
เป็นความเป็นตัวตนผมมากเลยครับ
คู่คู่แข่ง คู่แข่งกับลุงโทนี่
อันนี้ไม่รู้ไม่อาจเทียบเทียมครับผม
เออ
ก็เป็นแค่ลุงโจอี้
เออ
อ่า ลุงแก่บ้านนาบูธรรมดาคนหนึ่งครับ
A few moments later.
อ่า พูดถึงโปรเจกต์
สามสี่
โปรเจกต์การทำรั้วของผมนะครับ อ่า ก็ มีบ้านอยู่มานานแล้ว รั้วก็ไม่มี แต่ว่าก็ไม่มี ขโมยคนไหนเข้าไปกล้า ขโมยของบ้านผมนะครับ เพราะว่าหนึ่งผมเป็นคนน่ากลัวสองบ้านผมก็ไม่มีทรัพย์สินที่อะไรเลย ก็มีแค่บ้านเฉยๆครับ ทีนี้ที่อยากทำรั้วก็เพราะว่ามันถึงเวลาต้องทำ ไม่ได้มีทรัพย์สินบ้าบออะไรเลย แล้วก็สิ่งที่ฝันไว้ทำรั้วทำอะไรผมจะเลี้ยงหมาครับ หมาที่ผมเลี้ยงจะเป็นพันธุ์บางแก้ว เอา
มีหมาจะตั้งชื่อว่าอะไรครับ
ฮะ ยังคิดไม่ออกเลยแต่ว่าจะเอาไว้กัดคนสอดรู้สอดเห็นแถวบ้านผม
คิดไม่ออก เนียมแนมใครหรือเปล่าครับ
ก็ ไม่เหน็บแนมใครทั้งสิ้นนะฮะก็ จะเป็นหมาบางแก้วก็ชื่อหมาผมก็คงต้องเป็นชื่อหมาฝรั่งนิดนึง
ชื่ออะไรลูก ผม
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูผมพูดอะไรก็ไม่รู้แต่ว่า ก็ขอบคุณจริงๆครับที่เข้ามาส่องดูผม ผมก็จะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีต่อไป
ชื่อช่องอะไรนะครับ
ทั้งเรื่องครอบครัวฮะ
เอาเอาก่อนเดี๋ยว
เอาเอาชื่อช่องเลยเหรอ
เอาชื่อช่องชื่อช่องอะไรนะครับ
ลุงโจอี้ครับ
ลุงโจอี้
อันนี้โดนบังคับตั้งชื่อโดย ทางแอดมินของผมเอง แอดมินที่ชื่อณัฐพงศ์ ครับผมชื่ออ้นไอทีเขาบังคับตั้งชื่อผมมาครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
โอ้โหมีขอบคุณด้วยลุงโจ
หยังกันครับเสียงดังตับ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 ตัดไม่บ่ครับโลกมันฮ้อนเจ้าหูบ่ ตัดแล้วก็ว่าเอามาปลูกทั้งหลานทั้งลูกก็ฮ้อนตายแล้วเนาะโซฟาอยู่เฮือนนั่นเนาะพากันเบื่อแล้ว